อันยอง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวยำเกาหลีที่เรียกว่าบิบิมบับนะคะ MamLada จะใช้เครื่องปรุงตามแบบบิบิมบับสำเร็จรูปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ผักทุกอย่างต้องล้างให้สะอาดก่อน นำมาหั่นและไปต้มให้สุก ใส่หมูสับลงในกระทะนะคะ แล้วก็ผัดด้วยไฟอ่อน ก่อนที่จะเติมซอสพริกโกซูจัง หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดหมูสับกับซอสพริกจนสุก ใช้ไฟปานกลางนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายและน้ำมันงาเพื่อความหอม เติมไข่ไก่แล้วก็โรยงาขาว ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ เราก็จะได้บิบิมบับที่อร่อยถูกปากของเราค่ะ น่ากินมาก อาชุมาชินึน ภาษาเกาหลีว่าอร่อยมากค่ะ ทำอาหารกินเองที่บ้านก็จะสะอาดปลอดภัยแล้วก็ถูกปากของเราด้วยนะคะ MamLada ก็ขอให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะ มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย เฮงเฮงเฮงกันทุกคนเลยค่ะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งข้างๆติดตาม MamLada เป็นกำลังใจให้ MamLada ด้วยนะคะ ตูบูจาพบกันใหม่ คำสาเฮโย ขอบคุณมากค่ะ